วันนี้มาขอแนะนำเมนูง่ายๆนะคะ ต้มข่าไก่กับขิง เราก็หั่นขิงเลยนะคะ เป็นหั่นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วก็ใส่รากผักชี ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็เอาน่องไก่มาใส่เลยจ้า เอากระเทียมขิงแล้วก็รากผักชีไว้ข้างใต้เลยนะคะ ใต้หม้อเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว โรยน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือด้วยจ้า วันนี้ Jumjim ขอใช้เป็นดอกเกลือค่ะ ดอกเกลือจะมีประโยชน์มากเลยนะคะ ลองหามาใช้ดูนะคะ ดอกเกลือขาวๆเล็กๆไม่ละเอียดจ้ะนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำ ใส่พริกไทยดำ แล้วก็ต้มเลยจ้ะ ใส่ไข่ต้มด้วยนะคะ ต้มให้น่องไก่เนี่ยนุ่มเลยจ้ะ แบบรู้สึกว่ากินแล้วนุ่มมาก จากนั้นเสร็จแล้วนุ่มเราก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ ตักน้ำมานิดนึงนะคะ ราดที่น่องไก่นะคะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชี เพื่อความสวยงามและความหอมนะคะ แล้วก็กินอร่อยจ้ะ เมนูง่ายๆแบบนี้ ลองทำดูนะคะ รับรองความอร่อย ลองทำดูจ้า น่องไก่ต้มกะขิงจ้ะ
모든 게 눈부셨어. 어리고 어려서 사랑에 서툴러 우린 끝.